สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าบุคลิกลักษณะนิสัยใดในตัวคุณที่คุณเก็บเอาไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ กองเลือกมีด้วยกันทั้งหมด สาม กองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ กองเลือกที่สองนะคะ หมูสีเหลืองนะคะ กองเลือกที่สามนะคะ กระดาษสีม่วงในขวดโหลนะคะ ค่ะ เลือกกองที่ชอบกองที่ใช่นะคะ ใช้ความรู้สึกแรกนะคะ ค่ะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าบุคลิกลักษณะใดในตัวคุณนะคะ ที่คุณเก็บไว้นะคะ หรือว่าที่คุณเป็นอยู่นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ บุคลิกลักษณะในตัวคุณนะคะ The Sun นะคะ คุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใสนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ ใครอยู่ด้วยอยู่ใกล้คุณก็จะมีความสุขนะคะ มีความแจ่มใสนะคะ เพราะว่าคุณแสดงออกมาถึงความสุขที่อยู่รอบรอบตัวคุณนะคะ Seven of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณก็จะมีขั้นตอนค่ะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ คืออาจจะเป็นคนที่ละเอียดในการทำงานก็ได้นะคะ เช่น คุณอยากจะทำงานสิ่งนี้แล้วคุณก็มีขั้นตอนในการคิดวิเคราะห์ว่างานสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในสิ่งที่คุณได้คิดเอาไว้เลย ก็คือเป็นคนที่รอบคอบในการทำงานนะคะ หรือถ้าในด้านของความสัมพันธ์นะคะ คุณก็อาจจะดูคนอยู่หลายๆคนนะคะ ศึกษาคนอยู่หลายๆคนโดยที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกคบใครนะคะ The Hierophant นะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ เป็นคนที่มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม ใน ในการดำรงชีวิตนะคะ หรือว่ามีศีลในการดำรงชีวิตนะคะ Nine of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนโสดนะคะที่มีเสน่ห์นะคะ ดูแลตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ แล้วก็คุณก็มีความสุขในแบบที่คุณเป็นนะคะ Four of Swords นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็เป็นคนนิ่งๆนะคะ อาจจะมีการคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจของคุณนะคะ The Emperor นะคะ Strength นะคะ Nine of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ สิ่งที่แสดงออกมาคือความนิ่งๆนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ต้องดูแลผู้อื่นนะคะ สิ่งที่แสดงออกมาคือเอ่อมาดที่ดูนิ่งๆนะคะ สุขุมนุ่มลึกนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างศาสนานะคะ หรือว่าเป็นคน คนต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนแน่วแน่ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ Strength นะคะ บุคลิกภายนอกนะคะ ที่คุณแสดงออกมาคือความเข้มแข็งนะคะ แต่ดูรูปนี้นะคะ เหมือน เหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขามีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ สีหน้าเขาเหมือนมีการวิตกกังวลนะคะ คือในใจลึกๆแล้ว คุณก็เป็นคนที่มีความเหมือนเก็บอะไรไว้อยู่ในใจอะค่ะ มีความคิดมาก มีความรู้สึกที่ว่าคุณเก็บเรื่องราวอะไรบางอย่างไว้ในใจคุณ แล้วคุณไม่ได้บอกความรู้สึกนี้แก่ใครหลายๆคนนะคะ คุณเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ Knight of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่ตั้งใจแล้ว ตั้งใจทำอะไรแล้ว คุณก็จะทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จะใช้ความพยายาม ความเอาใจใส่นะคะ อยากให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แม้จะใช้เวลาคุณก็มีความอดทนในการรอคอยนะคะ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะคะ Eight of Cups นะคะ The Hermit นะคะ คุณรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ คุณอาจจะ ตอนนี้อาจจะโฟกัสเรื่องการทำงานอยู่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ ดูแลตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ใส่ใจตัวเอง แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ Eight of Cups นะคะ เหมือนคุณได้หันหลังอะไรจากบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ move on จากเรื่องราวในบางเรื่องที่คุณได้ประสบพบเจอมานะคะ The Hermit นะคะ คุณตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ หมูสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่า บุคลิกลักษณะใดในตัวคุณนะคะ ที่คุณเก็บเอาไว้ หรือที่คุณเป็นอยู่นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะ คุณเป็น Eight of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่มี passion ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานนะคะ หรือความสัมพันธ์นะคะ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ มีความชอบ มี passion ในการทำงานนะคะ ชอบเรียนรู้ ชอบใฝ่หาความรู้ และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ The Magician นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ เห็นไหมคะว่าโต๊ะนี้มีอุปกรณ์ครบนะคะ มีทั้งเหรียญ ถ้วย ดาบ แล้วก็ไม้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ Infinity ที่อยู่บนหัวเห็นไหมคะ มีความหาความรู้อยู่เรื่อยๆ พัฒนาตัวเองทำให้คุณเนี่ยไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คุณเป็นคนที่มองคนออกนะคะ มีเซนส์นะคะ รู้ว่าใครที่เข้าหาคุณเนี่ย คุณควรจะวางตัวยังไงนะคะ Ten of Wands นะคะ เหมือนคุณได้ เก็บเรื่องราวอะไรบางอย่างไว้อยู่กับตัวคุณนะคะ โดยที่ไม่บอกใครนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เก็บความลับเก่งก็ได้นะคะ Six of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบให้นะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ มีความมีน้ำใจนะคะ ชอบให้ชอบเสียสละนะคะ เป็นคนมีจิตใจดีนะคะ Six of Swords นะคะ เหมือนคุณได้ผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมา แล้วคุณได้หันหลังจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ Ten of Swords นะคะ Five of Cups นะคะ Eight of Swords นะคะ เหมือนคุณได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไปนะคะ Eight of Swords นะคะ แต่การตัดสินใจครั้งเนี้ย มันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่มันฝังอยู่ใน จิตใจของคุณนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนดาบเล่มเนี้ยปักอยู่ที่พื้น มันเหมือนมีการ ฝังใจว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ยของคุณอะทำให้คุณ ไม่ไม่ลืมการตัดสินใจครั้งนี้เลยนะคะ ทำให้คุณเป็น Ten of Swords นะคะ เหมือน เหมือนคุณ เจ็บ กับเรื่องราว ในอดีตนะคะ คุณเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วทำให้คุณเป็น Five of Cups นะคะ คุณได้ หวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความทรงจำที่คุณไม่เคยลืมเลย ดูสีหน้าและแววตานะคะ คุณได้ คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจ ลงไป แล้วมันก็ฝังอยู่ในใจของคุณก็ได้นะคะ Queen of Cups นะคะ Seven of Wands นะคะ Six of Swords นะคะ เหมือนคุณมีความอ่อนไหว เซนซิทีฟนะคะ อยู่กับเรื่องราวอะไรบางเรื่องที่มันอยู่ในใจคุณนะคะ มีความคิดมากอยู่ในความรู้สึกนี้นะคะ Six of Swords เหมือนคุณได้หันหลังกับบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่คุณได้หันหลังมา เหมือนมันทำให้คุณเป็น Queen of Cups อะค่ะ เหมือนทำให้คุณ คิดถึงเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้ว เพราะว่าใบนี้ออกมาถึงสองครั้งนะคะ Seven of Wands เหมือนคุณ พยายามจะปิดกั้นอะไรสักอย่าง อาจจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่าคะ มันเหมือนคุณพยายามที่จะ ปฏิเสธสิ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่า สิ่งที่คุณปฏิเสธอะ มันยังคงอยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดมา คุณยังคงคิดมากเป็น Queen of Cups อยู่ตลอดกับสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ขอฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดของเพจอยู่ใต้ อยู่ข้างล่างนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ กระดาษสีม่วงในขวดโหลนะคะ แบบนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าบุบุคลิกลักษณะใดในตัวคุณที่คุณเก็บเอาไว้นะคะ หรือที่คุณเป็นอยู่นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ สนุกสนานนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า บุคลิกลักษณะใดที่คุณเก็บไว้หรือเป็นอยู่นะคะ คุณเป็น The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่มีความลึกลับในตัวเองนะคะ อาจจะมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะว่ามี สีดำกับสีขาว อาจจะมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน คาดเดาความรู้สึกได้ยาก เป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์นะคะ คุณอาจจะศึกษาเรื่องศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะคะ หรือการดูไพ่ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ King of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่ มี passion ในการทำงานนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ Queen of Wands นะคะ คุณก็เป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีมีความ มีความฉลาดนะคะ มีทำงานเก่งนะคะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยมีทั้ง King of Wands แล้วก็ Queen of Wands นะคะ คือคุณอาจจะมีบุคลิกที่เป็นได้ทั้ง หญิงด้วยชายด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความเป็นคนที่มีความอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็งในคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย แต่คุณสามารถมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ Seven of Pentacles นะคะ คุณเหมือนรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะมองดูความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ หรือว่าคิดถึงคนบางคนที่อยู่ในอดีตก็ได้นะคะ เหมือนเฝ้ารอคนคนนั้นอยู่ หรือว่าคุณยังอยู่ในห้วงอารมณ์ของความรู้สึกความคิดถึงในอดีตอยู่นะคะ Page of Cups นะคะ คุณมีความรัก ความปรารถนาดี ที่จะมอบให้กับคนคนหนึ่งนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นหรือว่าเริ่มต้นความรักนะคะ อยากจะยื่นถ้วยนี้ให้กับคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่ก็ได้นะคะ Knight of Cups นะคะ King of Cups นะคะ Ten of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ อุปนิสัยใจคอนะคะ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักคุณได้ง่ายๆนะคะ King of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ นี่ค่ะ ดูผู้ชายคนนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ถือถ้วยอยู่หนึ่งใบนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ ดูสายตานะคะ พร้อมที่จะมอบความรักความอบอุ่นให้กับผู้คนนะคะ Ten of Cups นะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็จะเป็นผู้หญิงที่พร้อมที่จะมอบความรักให้กับผู้ชายคนนี้นะคะ พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับเขานะคะ คุณมีความรักความอบอุ่นให้พร้อมที่จะดูแลผู้ชายคนหนึ่งได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนี้นะคะ คุณก็พร้อมที่จะดูแลผู้หญิงคนนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นถึงสิบถ้วยนะคะ มีความสุขความอิ่มเอมใจอยู่ตรงนี้นะคะ Five of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะ Six of Cups นะคะ ในอดีตคุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ได้เคยขัดแย้งกับใครบางคนมานะคะ แล้วคุณก็ได้มองเขาคนนั้นอยู่นะคะ Eight of Wands นะคะ คุณก็เป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วคุณก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำ ถ้าทำงานแล้วคุณก็อยากจะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีการพัฒนางานนั้นอย่างต่อเนื่องจนงานนั้นประสบความสำเร็จนะคะ หรือถ้าในด้านความสัมพันธ์เนี่ย คุณอยากจะติดต่อสื่อสาร กับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณมองเขาอยู่ก็ได้นะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นนะคะ Six of Cups นะคะ คุณมีความ เป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ คุณ ชอบให้นะคะ เห็นผู้หญิงคนเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ให้แจกันกับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ชอบให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีความทรงจำในวัยเด็ก อยู่ก็ได้นะคะ เป็นความทรงจำที่คุณยังคงเก็บ ความทรงจำนี้อยู่ในใจของคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝาก กดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดของเพจอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ